ใส่เบ็ดเหยื่อปลาน้อย งานนี้มีผิดคิวครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องหลักอีสาน ถ้าเว้าถึงการใส่เบ็ดกลางเว็น มีเหยื่ออันหนึ่งที่ใส่ม่วนใส่มันครับ กินได้หลายปลาเลย ก็คือเหยื่อปลาตัวน้อยๆนี่แหละครับ มื้อนี้ผมกับพ่อเลยมาหายามใส่ครับ เอาปลาตัวน้อยๆนี่แหละครับไปใส่เบ็ด ปลาที่ได้ก็จะเป็นพวกปลามัดปลาซิว แล้วก็ปลาคาบของครับ แต่ที่แน่ๆมื้อนี้บ่หมานปลาน้อยครับ หมานแต่กุ้งฝอยล้วนๆเลย พอเราได้เหยื่อมาประมาณหนึ่งเราก็ลงหมายเลยครับ หมายนี้ปลาสบทงหลาย ปลากระสูบหลาย แต่ถ้าเราโชคดีเราอาจสิได้ปลาข่อนำ มายามใดก็บ่เคยพลาดครับ ปลาสบทงเป็นปลาอันดับหนึ่งเลยที่ติดเบ็ดของเรา แต่ถ้าโชคดีกว่าการได้ปลาข่อนั้น มื้อนั้นอาจสิได้ปลาชะโดนำครับ เวลาที่เราปักเบ็ดในตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับ แล้วก็สิปล่อยเบ็ดทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมง แล้วค่อยสิมายาม หลังจากที่ใส่เบ็ดเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านไปพักผ่อน พอถึงเวลายามเบ็ดบ่ต้องขี่เรือยาก ย่างลัดธงลงมาเลย เบ็ดหลังนี้มีอาการรุนแรงครับ เหลียวลงมาจากไกลๆคิดว่าปลาใหญ่แท้ๆ พอมาถึงเบ็ดกลับเป็นนกเป็ดน้ำ สัตว์ติดพรบคุ้มครอง ปลดเบ็ดออกปล่อยลงน้ำไปดีที่สุดครับ ผมกับพ่อบ่ได้มีเจตนาให้นกเป็ดมาติด การใส่เบ็ดครั้งนี้หวังเพียงแค่ให้ได้ปลากลับบ้านเท่านั้น พอแต่ปล่อยออกจากมือ นกเป็ดตัวนี้แล่นเทิงน้ำได้เลยครับ ยามมาอีกบ่ไกลพ้อปลาสบทง เบ็ดหลังนี้ปลาสบทงยังเป็นตัวเป็นๆอยู่ครับ ถ้าปล่อยไว้โดนกว่านี้อาจสิได้ปลาชะโดที่มากินปลาสบทงอีกทอดหนึ่ง ส่วนเบ็ดหลังนี้เป็นปลาสบทงครับ มีชะโดมาเฝ้าแล้ว ทั้งสิกินทั้งสิคาย เป็นปลาชะโดที่บ่ย้านคนบ่ตื่นคนเลยครับ เห็นแบบนี้คันไม้คันมือเลย ผมเลยลองเอาปลาที่ติดเบ็ดนั้นเอามาลากเทิงผิวน้ำเบิ่งครับ ปลาชะโดตัวนี้อดใจบ่ไหว แล่นตามเหยื่อไปเรื่อยๆ คือจั่งที่บอกล่ะครับ ตามซื่อๆ บ่กัดบ่กินให้เลย ก็เลยลองล่อมาน้ำตื้นๆครับ คิดว่าสิคุบเอาครับที่แรก พอมาถึงน้ำตื้น ปลาชะโดกลับรู้ทันแผนผม วกคืนกลับไปหาหม้องน้ำเลิกคือเก่า ส่วนปลาที่ติดเบ็ดมีอาการแบบนี้ครับ หนึ่งวันพันเหตุการณ์ มื้อนี้เราบ่หมานปานใดครับ เบ็ดหลายๆได้ปลาอยู่สามตัว สภาพอากาศอาจจะมีผลต่อการใส่เบ็ดของเราในมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ